สบายดีเด้อทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีเสาร์วันหยังเนาะมื้อนี้ ลืมมื้อลืมวันเลยพี่น้อง มันวันจันทร์บ่วันคานวันคาน วันคานมื้อนี้ จะลงมาเบิ่งกาพี่น้องเขาเจ้าโลกไว้เมื่อวานโอ้เหลือหลายเติบเด้อ น้ำอยู่เบิดมือผุนมือนี่นะแม่
อืม
อยู่พุ่นก็ยัง
อืม
แนมจนบ่ทันบ่เขาเจ้าเฮ็ดเจ้าเอ้ย
อืม ไม่งั้นเขาเจ้าก็ลาออกไปเบิดแหล้ว
เสียงไผฮ้อง นี่เงิงลงมากวดเบิ่งกาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตะกี้ว่าสิบ่เอาแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิอั่นหยุดเพราะว่าทางเปล่าก็มันไกลเนาะ
อืม
ว่าสิโจบัดนี้ผัดพอเฒ่าผัด มาเอารถแม่เขียวไปเอาอีก
อืม
ป้าอีนางเพราะว่าเอาเพิ่มอีกเพราะว่า
อืม
เอาเพิ่มอีกมาแล้วช้าว่าซั่น ก็เลย ตะกี้น่ะว่าบ่เอาแล้วตะกี้น่ะ
สิได้
บัดนี้ผัด
สิได้หกคนคันเอากันมันโหลดเต็ม
จักหกจักเจ็ดยังบ่แน่ใจนะ
อือยังบ่จักจักสิส่ำใด
อย่าอย่าว่าวันหกเห็นบ่เมื่อวานนี่ว่าว่าเศร้าพลาดซะแปด มื้อนี้จะว่าว่าหกบางเทื่อเข้ามาเหลือได้ฮอดสิบ ยังบ่แน่ใจว่าสิได้เท่าใดพี่น้องเอ้ยคนงานก็เด้ หากตั้งตั้งอันนั้นไว้นะว่าอยากได้หกคน
คันเอาเหลือหันก็มันบ่มี
พอ
มันบ่มีรถอันนั้นแหล้วพังเบิ่งหั้น
เขาเจ้าผัดเอาหลายของพ่อเขาเจ้ามายืมรถยายเขียวไปต่อเด้พี่น้อง
อือ
พอเฒ่ามายืมรถแม่ยายเขียวไปต่อเมื่อวานยังว่าเฮายืมมื้อนี้พอเฒ่ามายืมไปต่อก็เลยฝากให้เราเอาคนงานมาให้ เฮาบ่ได้ไปเอา ให้เราเสียมาค่ะบอกค่าบักค่าเดินทางค่าโดยสารเขาเจ้าเพราะว่าเขาเจ้าก็ข้ามเซมาเด้พี่น้อง
อือ ค่าโดยสารก็เสียค่าบัตรก็เสีย
เขาเจ้านั่งบักข้ามเซนั่งนั่งโดยสารลงมาใส่เซแล้วเขาเจ้าก็นั่งบักข้ามเซมาซุมเฮา
รวมรวมแล้วผู้หนึ่ง แสนแปดแสนเก้าพู้นนะ
แม่น
จนสิพอสองแสนแต่ละคน
เออทั้งค่าบักทั้งค่ารถโดยสารเขาเจ้าให้พ่อเฒ่าเพิ่นเสียให้มาแล้วจั่งมาไล่กัน
อืม เบิดแล้วบ่ ขนไปนำนะ
ใจมันสิมาคนเอาข้างนี่ติ เอารถจักรคนข้าง
เออ เบิ่งยังหลายอยู่กะนี่เนาะ
โอ้ก็ยังหลายแหละมื้อดำอยู่เบิดมื้ออยู่มื้อนี้
อืมจ้ะ
สี่ห้าคนดำก็สิไวเติบอยู่ดอก
อืม
ยายเงิงเพิ่น เอาแต่แก๊งลูกกานี่พี่น้องแต่ก็สิได้เพิ่มอยู่ก็บ่จักหรือจั่งใดถ้าเบิ่งพี่น้องบ่แน่บ่นอน
แก๊งลูกกานี่ เปลี่ยนกับพ่อเฒ่าต้า
อืมพอตายได้คนลูกกา
เออ เราก็เอาคนดำสาม คนโลกาสาม
สี่ทั้งโตเจ้าของเองนี่แหละ
อืม
ห้า หกอีกทั้งเจ้าบ่แม่ลงเพิ่มกัน
เออ เออ ช่วยกันหั้นแหละอยากให้มันแล้วเห็นไร มันหล้ามันสวยเลยเดือนแปดสิเข้าพรรษาแหละ เฮาแต่กี้ เดือนแปดเข้าพรรษาหญ้าเบิดแล้วได
วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เด้ก็เข้าพรรษาแล้วนี่
อืม บ่แม่นเว้าในแต่กี้เข้าพรรษาแล้วยาหงเฮ็ดนาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
อืม
หญ้าแล้วได้เข้าพรรษาไผก็เร่งนั่นแหละ เออ แม่เห็นถอดออกนำ ความกัน เขาเจ้าลูกกาญากันบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
อืมก็จะสิ ใจจะมาดำกะเขาเจ้าเองอยู่ดอกมื้อนี้
กันบ่ได้ บ่ได้ดำแล้วเขาก็ลูกกาและแก่ง <laughs> มีแต่ผู้ใหม่และปตตาสิเปลี่ยนเอา เอาคนดำมาให้
ช่องสิบห้ากับสามคนก็ลกกะคือเก่าอยู่เนาะ
อืม แก่งแก่งนี่เขาเจ้าบ่บ่ดำได
ก็จะต้องการลก
เออ
บ่ต้องการลกก็ได้พี่น้องเอ้ยคนหนึ่งสามแสนสี่แสนก็ลกและใครกลัว
เออ เออ เขาเจ้าเขาเจ้าบ่ดำไดเก่ง
ยายเฒ่านะพอดีเกือบล้านเราได้เมื่อวานนี่ลูกเราก็สองเนาะลูกเราสองลูกเราสาม
เออสี่แสนปลายกับกับใส่อัน สองแสนหก สองแสนเจ็ดดาวก็ได้
หกแสนเจ็ดแสนอะไรเราเฮ็ด
อืมสองแสนเจ็ด ซุมนั้น
คันผู้ใดมีลูกหลายก็ไปดำนารับจ้างแนวนี้นี่ได้เงินหลายได้พี่น้องเอ้ย
มันก็ มันก็ม่วนแหล้วเนาะ
มันก็ม่วนได้เวลาหาเงินแม่หาเงิน
อืม เออ
สวดโลด
<coughs>
นับเบิ่งดูเหลือจักหมัดยาย
นี่เขาเฮ็ดจุ่มละสิบบ่นี่ ฮะ
บ่จุ่มน้ำใจนี่แปด แปดบ่หรือสิบ เออจุ่มละสิบอันนี้แหม่
อืม จุ่มละสิบนะ
บ่ได้ม่วนน่ะสิบ่สิบที่ม่วนน่ะมันใหญ่ อืม
เออเอาไปตอนแรกอ่ะนี่ ได้ดำหลายเติบอยู่ดอก ได้สองสามไห้ผมบ่จัก
หิว
เบิ่งเลยว่ามากล้าบอกแขน
<laughs>
เอาไป
หิวพยาพาม อืม
อันคืนเมื่อหัน
เขาเจ้าพากันเว้ากันพี่น้องไปได้ยิน ว่าได้ยินออกมานี่ใครกว่านั้นสิบเท่าสงสัยไปบนอื่นก็จะตีนะเขาจะตีหมัดกะตีอหย่างนี้แหละแต่ว่าซุมเฮาบ่ได้ตีเนาะเฮ็ดน่าก็เฮ็ดนั่นนี่ พอหลายก็ย้านหมู่บ่มาเด้พี่น้อง
แต่หกคนเพิ่นว่าบ่
เขาเจ้าก็เจ้าจิ้วเจ้าจิ้วเด้อพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าอยากมา โดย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 โทรเอาเด้อโทรเอาเด้ออึกกระถึก
ไปว่านก็ยัง สามสี่สิบมัด แล้วหอดบ่มาพากันขึ้นจ้ะ น้อยเขาอยากขึ้นเรา กินแต่บ่ได้อยากข้างเราคุ้มอยากข้าง อันใหญ่อันนั้นเด้
ไม่ใหญ่ผู้เขาเอาเสือให้นะ
บ่ อันใหญ่ผู้แล้วมัน แท็กซี่เด้
โอ้โอ้โอ้มีไงหอมบ่แม่
เขาเอาม่วนคือหยัง คุ้ม
กับอัน อันผู้สาวผู้ใหญ่ไว้เห็นเด้ <laughs> อันนั้นก็เว้านัวหัวม่วนได้
แล้วว่าไงไว้ก็ฝากบอกเด้อ ฝากบอกว่าไงไว้คันอยากไปอยู่นำน่ะครับ กินเหล้า
โอ้โหเฮ้อ เอาไปเอามาพี่น้องสิมีคนมาได้กันอีกตัวนี้
ฝากบอกไปเด้อ ห้ามกินเหล้าคันอยากไปอยู่นำ
มึงได้เว้านำพ่อใหญ่ไว้ล่ะบ่
อ่ายังบ่เห็นเรา
มื้อนี้แหละ
มื้อนี้แหละ เมื่อคืนนี่เอาให้สองร้อยหกสิบขอสามร้อย จะเป็นผู้ใหญ่ไหว เป็นหนีเพิ่นว่าเป็นหนีโอ้ยเป็นหนีเพิ่นจะมาให้หมู่ใส่ซอยอีตาเนี่ยจะเป็นได้ล่ะคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เราขอ
เราก็ ก็ปอก
<coughs> พอพุ่นคนงานแล้วกันเนาะพี่น้อง สงสัยอันผู้อันเพิ่นเบิ่งบ่จบคลิปที่พี่น้องเพิ่นเห็นงวดก่อนเนาะที่อันสาวจ่อยกับอีซีล้างถ้วยเนาะ อีงวดก่อนอีซีกับอีจ่อยล้างถ้วยเนาะงวดนี้เพิ่นละเว้ากับเฮาเพิ่นเบิ่งบ่จบคลิปเนาะทั้งคลิปตอนเช้าและคลิปตอนเที่ยงเนาะเพิ่นบ่เห็นบ่ว่าเฮาล้างถ้วยเบิ่งบ่จบคลิปเพิ่นเสือกเว้าเนาะพี่น้อง เออเพิ่นว่าล้างถ้วยนี่เด้อรอบมันเช้านะล้างไว้แหน่เขาขึ้นมาสิให้เขาล้างหลาย อันนั้นเขากินเถอะเนาะพี่น้องมันหลายคนเขากินข้าวแล้วแล้วเขาเก็บออกไปล้างซอยงวดก่อนนะคืองวดนี้เขาเจ้าบ่ได้ขึ้นมา
เจ้าอยากล่างซอย
บ่ได้ล้างซอยมีแต่เฮาล้างบ่สองงวดเนาะคันคันเขาเจ้าขึ้นมาเขาเจ้าอยากล้างซอยก็ได้ล้างนำกันเนาะพี่น้องคืองวดก่อนนะเฮาไปถ่ายคลิปอีจ่อยกับอีซีเป็นคนล้าง กินข้าวแล้วบ่แม่นว่าสิเก็บถ้วยมาให้เขาล้างบ่แม่นว่าถ้วยเจ้าของกินได ถ้วยที่เขากินแล้วหั้นแหละ แล้วเขาก็เก็บซอย มันหลายแล้วเขาก็ออกไปล้างนำ ไปล้างซอย ล้างซอยกัน แต่ว่าอั่นกลุ่มเขาเจ้ามามื้อวานนี้ <coughs> ก็มีแต่เฮานี่แหละล้าง แท้เฮาก็ถ่ายคลิปได้ทั้งตอนเช้าตอนแลง ทั้งตอนเช้าตอนเพล คนบ้านอื่นน่ะเขาเจ้าบ่ล้างซอยเฮานั่น คันคนบ้านตัวเองน่ะแถมมันเป็นเอื้อยน้องอีกแล้วได้ล้างซอยกัน กินแล้วแล้วรู้จัก คือเฮานี่แหละไปดำนารับจ้างซอยหมู่ไปถืกเอื้อยน้องตัวเองนี่
ว่าเนี่ยเขาเจ้าก็ยังยอก
กินแล้วแล้วเฮาก็ล้างซอยเขาเจ้าคือกัน บ่มีดอกว่ากินแล้วสิมื่นตาเบิ่งเมาเมานะ เขาเจ้าเอิ้นว่าคนบ่จักความ สิเมื่อยส่ำใดก็ต้องได้ล้างได้เฮ็ดซอย
เขาเจ้านี่ แต่เขาเจ้านี่เวลาเขาเจ้าลงวันเขาค้นกาลงน่ะเขาเจ้าก็ค้นลงแล้วก็ ทิวยุ่มยำยุ่มยำลงไป
อืม
มันได้ย่างจะโตลงไปเด้อ
คืออันนี้นะเขาเจ้าไทบ้านอื่น เขาเจ้าก็บ่ได้ล้างซอย เขาเจ้าก็มีแต่ยกพาโตขึ้นมา เฮาก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าอิหยังอันนี้นะ สิไปว่าจั่งใดเขาเจ้าบ้านอื่นเนาะ อันนั้นยังว่าบ้านตัวเองเอื้อยน้องเจ้าของ กินแล้วแล้วก็ล้างซอยกูแหน่เด้อเฮ้ยมันหลาย บ่แม่นว่าสิเก็บถ้วยเก็บบ่วงตัวเจ้าของกินมาให้เขาล้างใด อันก่อนสิคอมเมนต์ก็ให้เบิ่งสุดคลิปก่อนเนาะจั่งคอมเมนต์ อย่าเพิ่งด่วนคอมเมนต์ คอมเมนต์มันบ่แม่น มันบ่แม่นแหล้วเนาะ เฮาล้างอยู่ตั้งแต่ตอนเช้ายันตอนเที่ยง คืออีจ่อยอีซีน่ะก็คนคุ้นเคย คนเคยใช้กัน ก็ล้างซอยกัน กินแล้วแล้วก็ดิ ก็ล้างก็เมี้ยนซอยกัน เฮ้ยเก็บมาเมี้ยนมาล้างซอยกูก่อนเด้อจั่งลง เฮาก็แม่นว่าสิบ่เมื่อยเนาะเฮาก็ดิ ก็ล้างแล้วล้างหยังซอยกันแล้วก็ลง คืออันนี้ก็จะก็ย่อขึ้นให้ซื่อๆก็มีเท้าไว้แล้วล้าง แต่คลิปก็ถ่ายจนจบได้ล้างถ้วยเบิดสองขั้นตอน คือจั่งว่าบ่ได้เบิ่งดอกเนาะฟ้าวอย่าคอมเมนต์เว้าใส่หั้นเด้ แม่นเราสิบ่เคยไปรับจ้าง คือโตเราเองนี่ไปรับจ้างซุเอื้อยซุน้องกินแล้วก็ต้องล้างช่วยเขาคือเก่า นำลูกนำหลานไปซอย ไผสิบ่ล้างเนาะไปนั่งมืนตาเบิ่งเมาเมาบ่ มีแต่ว่าเมื่อยบ่เขาก็ว่าคนบ่จักความแนวนั้นนั่น คันคนอื่นเราก็บ่กล้าสิไปใช้บ่กล้าสิเอิ้นเขามาล้างดอกเขามาล้างก็ยังบอกว่ามามาสิล้างเอง คันในนามเอื้อยน้องแหละกล้าแหละมามามาล้างซอย กินแล้วก็ต้องล้างช่วยกัน ล้างซอยเมี้ยนช่วยกัน ในนามเอื้อยน้องในนามคนรู้จัก อันนี้สิไปใช้เขาเจ้าได้ได้เขาเจ้าอยู่กลางนี่สิไปเอิ้นไผ
แต่เขาเจ้าก็ลกไว้อยู่เลย หกคน
มันจะไรเขาเจ้าได้เขาเจ้ามีแต่แต่โลกาได้
หกคนน่ะ แล้วเฉย แล้วไปกล้าบ่ไปตาแล้วแล้วเฉย
อืมเขาเจ้าใส่ยุงยางยุงยาง
บ่ค่ำซ้ำ
ตอนนั้นเจ้าใจ ที่แม่ก็บอกว่าเจ้บ่ได้เอาค่ะว่า
คนต่อ
มันจะปวดไปว่า
<coughs> เจ้บ่ได้เอาเนี่ยไผสิมาเอาค่ะว่าว่าจักแล้วว่ะ หากบ่จักได้ว่ะ ถ้าบ่จักเลย ทุกข่อยสิให้ รถไถลงส่งเองดอกจากเพิ่นน่ะ
เขาก็ เป็นเงินให้เขาหรอก
อืมก็เอาเงินค่าบัตรค่าหยังให้เขาเจ้า ยายเงิงเล็มเอากาพี่น้อง
มื้อ สิมานำกันนี่ดอก สิได้เสียเงิน
ยังว่าบ่สุดพี่น้องพุ่นน่ะทานเนี่ยก็ถ้าเป็นเหล้า ล้างไว้แต่เที่ยงคืน สิไปล้างไว้หยัง <laughs> พี่น้องแต่เที่ยงคืนถ้วยก็ตักแกงเขาใส่กิน <laughs> ไปล้างไว้แต่เที่ยงคืนไปล้างใส่หยังถ้วยบ่ได้ใส่หยังโอ้ย หลายคนก็ได้เว้า <laughs> ว่าควันสะดะบ่รู้เรื่องหยัง <laughs> คอมเมนต์ชะยาว เขายังหาเห็ดปวกอยู่บ่เนาะ
วันพระเจ้าขามไป บ่จักกระตาบ่จักสิ่ง
ซื้อเห็ดว่าซะเถอะ
เฮ็ด
อ้าวพี่น้องส่ำนี้แหละพี่น้องหิวกะขึ้นก่อน